กับมือ นี่มือวารุตา นี่กอของเขาค่ะ โอ้โหแม่เจ้าประคุณอ่อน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  เกินคำบรรยายจริงๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีอีกแล้วค่ะ เมื่อแดดดีก็ต้องออกมาเดินดูผักป่าในต่างแดนที่เขากำลังแตกมาให้เราได้รับประทาน ดูทางด้านซ้ายมือมุมนี้นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งล้วนล้วนเลยค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เห็นไหมคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักผักเสี้ยนฝรั่ง ลองมองหาเวลาไปเดินเล่น ลองมองหาดูนะคะ ลองศึกษาดูนะคะ นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งเป็นผักตัวแรกค่ะ ส่วนที่เป็น ก้านแบบนี้นั่นก็คือแบล็คเบอร์รี่ค่ะ เขากำลังจะโตรอให้เราเก็บรับประทานในช่วงฤดูร้อนนั่นก็คือเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาค่ะ ส่วนมุมนี้นี่ก็คือตำแยฝรั่งค่ะ มุมนู้นก็จะเป็น ผักเสี้ยนฝรั่งอีกเช่นเคยค่ะโอ้โห ดูนี่นะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งอันนี้ ตำแยฝรั่งนี่ตำแยฝรั่งนี่ผักเสี้ยนฝรั่งโอ้โหดูผักเสี้ยนดูกันนะคะใครอยากจะเก็บไปดอง เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือจะไปทำอะไรก็ได้ดูมุมนี้นะคะอ่อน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  เกินคำบรรยายจริงๆเลยค่ะ โอ้โห นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งล้วนๆเลยค่ะอยู่สองข้างทางริมถนน วันนี้วารุตาอยู่คนเดียวค่ะสบายสบาย โอ้โห นี่ค่ะ อันนี้บัวบกฝรั่งอยู่ตรงหน้าตรงโน้นตีนตุ๊กแกนี่ก็คือ แน่นอนผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยนฝรั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะบัวบกก็เยอะ ฝั่งนี้ ไม่ค่อยมีแดดเห็นไหมคะเพราะว่ามีร่มเงาของไม้ด้วยแต่ฝั่งนี้เขากระทบกับแดดเต็มๆเลยค่ะฝั่งนี้จะมีผักมากมายหลายชนิดทีเดียวเลยค่ะ โอ้โหดูนะคะ โอ้โหอันนี้ ก็รับประทานได้นะคะเพื่อนๆตัวนี้วารุตายังไม่เคยแนะนำให้กับเพื่อนๆ อันนี้ก็เรียกว่าตำแยฝรั่งเหมือนกันค่ะ แต่เขาจะเป็นสีทองนะคะ ทานได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในสวนของวรุตาก็มีเดียว วันไหนว่างๆเดี๋ยววรุตาทำคลิปเรื่องตัวนี้มาให้ชมอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้โอ้โห กินสลัดอร่อยมากๆเลยค่ะ ตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกนะคะ ส่วนตัวนี้ เป็นวัชพืชนะคะ เป็นพืชที่ทานไม่ได้ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับผักลืมผัว อย่าเก็บผิดไปนะคะ เพราะว่าใบของเขาจะต่างกันค่ะ แต่ดอกจะคล้ายๆกันนะคะ ดูก่อนสักนิดนะคะ ก่อนเก็บไปรับประทานค่ะ เห็นไหมคะ นั่นก็คือ ตำแยสีทองค่ะ โอ้โห มาตรงมุมนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ตำแยสีทองนะคะ ตำแยฝรั่งสีทองค่ะ คู่กับผักเสี้ยนฝรั่ง โอ้โห ระนาวเลยค่ะ กำลังแตกให้ชมกับบรรยากาศ ที่มีแดดสดชื่นลมพัดเบาๆสบายมากๆเลยค่ะ เดินชมผักป่าตามธรรมชาติกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ยผักเส้นฝรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ยดูมุมนู้น เป็นดงผักเสี้ยนฝรั่งดงดงดงพร้อมกับ ตำแยฝรั่งค่ะดูนะคะ เป็นดงของเขาเลยค่ะ โอ้โหสุดยอด อันนี้ก็ ตำแยฝรั่งเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห วารุตาเห็นแล้วก็ตื่นเต้นตามเลยค่ะ ตีนตุ๊กแกก็ระนาวเลยเห็นไหมคะ ตีนตุ๊กแกค่ะ ตามมาด้วย ผักตำแยฝรั่งนี่ก็ตำแยฝรั่งเต็มไปหมดเลย ตำแยฝรั่งนี้นะคะสรรพคุณของเขาสุดยอดมากๆเลยค่ะ มุมนี้เห็นไหมคะตำแยหมดเลยสรรพคุณของเขาก็บอกว่าเป็นซุปเปอร์เป็นยอดของอาหูดูมุมนี้ โอ้โห เพื่อนๆไม่อยากจะบอกว่าตำแยฝรั่ง ว้าวสุดยอด สุดยอด อะไรคืออะไร โอ้ยเมื่อกี้มีหมามาดมวารุตาโอ้โหดูนะคะ นี่คือตำแยฝรั่งล้วนล้วนล้วนค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนมาเดิน ชมผักป่าในต้นฤดูใบไม้ผลิกันด้วยกันค่ะ จะได้เชิญชวนแล้วก็ชมแล้วก็ช่วยกันเก็บกิน เก็บรับประทานกันค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของแบล็คเบอร์รี่นะคะ ดูบรรยากาศสองข้างทาง ฟังเสียงนกร้องกันนะคะ การเก็บผักสองข้างทาง วรุตาเน้นย้ำนิดนึงนะคะ ที่นี่จะมีหมามาเดินเล่นเยอะ ถ้าเราเก็บอยู่ใกล้ทางเดินมากจนเกินไประวังจะไปเจอกับขี้หมานะคะ เวลาจะเก็บผักรับประทานอยากจะให้เดินขยับเขาเรียกว่าให้มันลึกเข้าไปหน่อยให้มันห่างจากที่ทางเดินของหมานิดหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้บัวบกฝรั่ง นี่ค่ะบัวบกฝรั่งดอกสีเหลืองๆนี่คือบัวบกฝรั่งดูมุมนี้นี่ก็ตรึมค่ะ ตรึมเลยบัวบกฝรั่งล้วนๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นดงของแบล็คเบอร์รี่ค่ะ รออีกนิดเราก็จะได้กินแบล็คเบอร์รี่กันแล้วค่ะ มุมนี้ เจ้าฟันสิงโต โอ้โหไม่อยากจะบอกดูกอของเขาค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเทียบกับมือ นี่มือวรุตานี่กอของเขาค่ะ โอ้โหแม่เจ้าประคุณ ได้เจอแดดนะคะ แล้วก็เขาก็ได้ รับแดดเต็มที่ก็เลยงามสะพรั่งแล้วฟันสิงโตนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีแดงค่ะจะมีพันธุ์สีเขียวกับพันธุ์สีแดงนะคะถ้าพันธุ์สีนี้จะมีรสร้อนนิดนึงค่ะถ้าเป็นสีเขียวล้วนๆจะมีฤทธิ์เย็นอย่างเดียวเลยค่ะ ฟันสิงโตวารุตาเพิ่งเคยเห็นใบเขาตั้งแบบนี้ค่ะ ปกติจะเห็นแค่ใบเอ็นราบ เฮ้ยดูใบของเขานะคะ ใบตั้งหมดเลยค่ะ นี่คือฟันสิงโต โอ้โหเป็นกอแรกที่วรุตาเพิ่งเคยเห็นใบตั้งแบบนี้นะคะ บัวบกฝรั่ง บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ มาเดินท่ามกลางธรรมชาติถนนเขาจะปูไว้ให้อย่างดีเลยนะคะเวลาเราเดินเราก็จะเดินแบบสะดวกสบายเลยค่ะแล้วก็สองข้างฟากนี่ก็จะเป็นธรรมชาติล้วนๆเราก็ได้ยินเสียงนกเห็นไหมคะได้ยินไหมคะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะ ลองไปหาเก็บผักป่าในต่างแดนลองนำกันมารับประทานดูนะคะเมื่อเราเรียนรู้ครั้งแรกและปีต่อไปเราจะไม่มีปัญหาเลยค่ะแต่เราจะมีผักป่าให้เราได้กินตลอดชีวิตของเราเลยทีเดียวค่ะอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย